ขอกราบสวัสดีกับทุกคนนะครับ ตอนนี้เราอยู่ในเกม Pocket Warrior นะครับ ซึ่งในครั้งนี้นะเราจะมาทำไอ้ quest อันนี้นะครับ ให้ถึง สี่สิบ แล้วเราจะได้เหรียญสายรุ้งมานะครับ แล้วก็มาเริ่มกันเลยนะครับ ถ้ามีเสียงอะไรรบกวนเข้ามาก็ขอโทษด้วยนะครับ ไอ้พอดีห้องข้างๆเขาเปิดเสียงดังนะครับ เราจะใช้เป็นคาปู เราใช้เป็นคาปูโคเคโค แล้วก็ เจงก้า กับเจ้ากบของเราเหมือนเดิม กันนะครับ โอ้ทุกคนเสียงดัง โอ้ทุกคนมันหนวกหูนะ แล้วมีเสียงเอะขึ้นมาหรือว่าอะไรนะครับผมสะอึกนะครับ ในคลิปที่แล้วนะครับที่เราเนี่ย ได้สุ่ม และได้นั่นมานะครับ แล้วได้เป็นคาบูโคโคแบบไชนี่มานะครับ จากคลิปที่แล้วแล้วเนาะ แล้วผมก็จะ มาสุ่มตัวสายรุ้งให้ทุกคนดูนะครับว่าเราจะได้ระดับ เอส อาร์ หรือว่าระดับ เอส อาร์ นะครับทุกคน เดี๋ยวผมรอก่อนแป๊บนึง ทีนะผมจะใช้สูตรเดิมเลยนะครับ ทีนะ ปั๊บ ปาบปาบ ปาบ โอเคนะทุกคนเราปั้นบอลกิมจิแล้ว แล้วก็ปูม เข้าไปเลยนะครับ เราจะมารีวิว skill ของคาปูโคเอโคนะครับ skill แรกเนี่ยคือสายฟ้านี้นะครับ skill เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ผมจะให้มันเล่นไปก่อน เฮ้ยทุกคนจิงก้าผมตายปะน่ะ ไม่ตายนะครับ skill แรกคือการพุ่งชนนะครับ ทีนี้ผมจะเปลี่ยนตัวนะครับ ไม่งั้นผมว่าเกงก้าตาย ทีนะครับ skill ที่สองนะครับ คือการ พ่น พ่นมันเสียงพลังนะครับไปใส่คู่ต่อสู้นะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะครับ โอเคนะครับนี่นะครับ เขาจะพ่นเสียงพลังออกมานะครับ จากการกับคู่ต่อ จากการกับคู่ต่อสู้นะครับ skill ulti นะครับเขาจะปั้นรูปเป็นวงกลมนะครับ แล้วเขาจะปล่อยพลังใส่ศัตรูนะครับ damage ก็รุนแรงใช้ได้เลยนะครับทุกคน ผมบอกเลยนะว่า damage รุนแรงนะครับ โอเคนะทุกคน เราได้ทำเสร็จกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคนะทุกคนพอเราทำเสร็จแล้วเนี่ย เราจะ มาสุ่มกันเลยนะครับ ทุกคนก็ลุ้นๆให้ผมด้วยนะว่าผมจะสุ่มได้อะไรนะครับ ผมจะสุ่มได้ เป็น เอส เอส อาร์ หรือ เอส อาร์ ก็ ขอกำลังใจจากทุกคนด้วยนะครับ ก็จะมาดูของอะไรนู่นนี่นั่นก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปสุ่ม ทีนะครับเราจะมาสุ่มกันเลย นั่นเองนะครับมาดูกันนะ ทุกคน อะไรครับ เอส อาร์ ครับ ปรับ ไลชูนะครับ โอเคนะครับทุกคนเราได้ไลชูมานะครับ ผมไม่ได้เอามาไลชูมาทำอะไรมากนะครับ ผมเอามา อัพปิกาจูนะครับ นี่มันจะ ผมจะอัพปิกาจู ที่มัน ที่มันเพิ่มอันนั้นแล้วนะครับ ทีนะครับผมจะเอาสีฟ้านะครับ หก อัน ผมเอาหมดเลยแล้วกันนะครับ ง่ายดี แล้วผมก็เอาปิกาจูอันนี้ ไอเทมที่เราจะได้คืนมานะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ได้มาแล้วแล้วเราก็ใส่นี้ใส่ไป ปุ๊บ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เราก็ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับเราอัพปิกาจูเป็นสามดาว ด้วยกันแล้วนะครับ เราได้รับของรางวัลมาแล้วนะครับ ก็ได้ของมาค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ โอเคนะครับ พอเสร็จแล้วเนี่ยเดี๋ยว ผมจะไม่หาแผ่นดิสมานะครับอ้าวผมมีแล้วนี่นะ โอเค เราก็เสร็จกันไปแล้วนะครับ สำหรับการ ทำอะไรต่างๆนะครับ มากมาย โอเคนะครับทุกคนผมสามารถเปิดได้ทีหนึ่ง ทุกคนคิดว่าผมจะได้อะไร ผมคิดว่าผมน่าจะได้ตัวเทพๆนะ ทุกคนอะไรนะ อุ้ยผมตั้งเยอะอยู่นะสองหมื่นเลยนะ โอเคนะทุกคน เราใช้สูตรนะครับ สูตรของเราเนี่ยคือการ กดไอ้พวกนี้นับสิบครั้งนับ หนึ่งสอง หนึ่งแล้วนับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นับแล้วก็สุ่มเลยปั๊บ โอเคนะครับ เอส อาร์ นะครับทุกคนเราได้เป็นวอคาเนียนนะครับ โอเคนะครับเราได้เป็นวอคาเนียนนะครับ แล้วก็เอามาเป็นตัวแทงแล้วก็ปั้นได้นะครับ ถ้าใครอยากใช้วอคาเนียนก็แนะนำให้มาเปิดนะครับ ถ้าใครอยากได้ตัวแทงก็แนะนำวอคาเนียนนะครับวอคาเนียนก็เป็นตัวแทงได้เหมือนกันนะครับ เป็นตัวแทงที่ดีเลย วอคาเนียนนะ ทุกคนครับผมคิดว่า ผมเนี่ยจะไปสุ่ม ไม่ใช่สิผมจะไปจับโปเกมอนกันดีไหมครับ แล้วก็พูดกับใครอ๋อผมพูดกับผู้ชม โอเคนะทุกคน ผมก็ว่าผมน่าจะไป จับโปเกมอนมาเพิ่มนะครับ โอเคนะครับแล้วก็มา ใช้ เรามารับของกับ ไอ้โปเกเด็กกันก่อนนะครับ ไลชูโวคาเนียน คอนเนียนแล้วก็ตัวอะไรเนี่ยผมจำชื่อไม่ได้แล้วนะครับแต่ผมจับมาได้แล้วในคลิปที่แล้วนะครับ แล้วก็คาบูโคคิโค ผมได้นิสัยชายนี่มานะครับมีแล้วนะครับ แต่ผมว่าผมอยากได้อีกนะครับ โอเคนะครับทุกคนแล้วก็ ผมจะมาทำภารกิจเอามาสเตอร์บอลกันนะครับทุกคน ในอยู่ภารกิจนี้นะครับ เขาจะให้เราเนี่ยหาโปเกมอนมานะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบตัวนะครับ ตอนนี้ผมมีวิธีนะครับจากคลิปที่แล้วที่ผมสอนไปนะครับให้ทุกคนมาตรงที่โปเกมอนแล้วทุกคนก็กดปล่อยไปนะครับ แล้วทุกคนก็เลือกโปเกมอนที่ทุกคนเนี่ย ไออยากปล่อยไปนะครับคือ ไอ ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ เนี่ย แล้วเราก็เอาตัวสีม่วงมาด้วยนะครับ ถ้าใช้ตัวอื่นเนี่ยมันจะไม่สามารถ ไอเอามาเป็นจิ๊กซอว์ได้นะครับ มันจะเป็นจิ๊กซอว์ของเจ้าตัวม่วงนะครับ แต่ มันจะไม่ใช่แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นแบบเจ้าตัวม่วงหรือว่า ตัวสีฟ้าตัวนี้นะครับ มัน ถ้าทุกคนกดปล่อยไปแล้วนะ ทุกคนสามารถเอามารีมูฟใหม่ได้นะครับ พอรีมูฟใหม่เนี่ย เราจะได้มาหนึ่งตัว เราจะได้มาสามสิบ ไอชิ้นส่วนเลยนะครับ แล้วเราก็สามารถเอามาหลอมรวมใหม่ได้หมดเลยนะครับ เราจะได้คืนมาเลยนะครับ ก็ทำแบบนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าเราจะได้นะครับ โอเค หมดแล้วนะครับ เราก็ทำนี้ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็จะกดปล่อยไป ฟึบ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  ผมจะเอามาสเตอร์บอลมาก่อนนะครับทุกคน แล้วผมก็ จะพาทุกคนเนี่ยไปจับโปเกมอนกันนะครับ ที่ดินแดนโปเกมอนนะครับ ผมอยากเจอกราดอนนะครับทุกคน ถ้าทุกคนคนไหนเจอกราดอนเนี่ย ไอ้ก็ถือว่าโชคดีนะครับ เพราะกราดอนเป็นตัวที่โชคดีมากเลยนะครับ ระดับ เอส อาร์ นะครับ เป็นตัวหนึ่งเลยที่ผมอยากได้มาก ผมบอกเลยนะครับทุกคนว่ากราดอนเนี่ยเอามายืนแทงได้ดีนะครับ เขียนแล้วก็กด ไปยาวๆเลยนะครับ เหนื่อยก็แค่พักนะครับ ขีนับแบบร้อยนะครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปซ้ำๆนะครับทุกคน โอเคนะครับ ผมว่าผมน่าจะไม่ได้มาสเตอร์บอลในคลิปนี้แน่เลย น่าจะคลิปหน้านะครับ ที่ผมน่าจะได้มาสเตอร์บอลนะครับ ถ้าทุกคนอยากให้ผมทำเกมอะไรก็ คอมเมนต์มานะครับ ผมจะทำให้นะครับ แต่ถ้าเป็นเกมเสียเงินผมทำไม่ได้นะครับทุกคน เพราะว่าผมไอ ไม่ คือผมเนี่ยหาเงินจาก YouTube ได้ก็จริงนะครับ แต่จะต้องห้าร้อยไลค์ขึ้นไปนะครับ ถึงทุกคนเนี่ยถึงผมจะได้เงินนะครับ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ผมเติมเงินในโทรศัพท์ไม่เป็นครับทุกคน ใช่แล้วครับทุกคน ผมเติมเงินในโทรศัพท์ตัวเองไม่เป็นครับ ผมก็เลยไม่ได้เติมนะครับ แต่ถ้าทุกคนอยาก ไอดูผมเติมนะ ผมก็ ไออาจจะหาวิธีเติมมานะครับ แล้วผมก็จะเติมให้ทุกคนดูเลย โอเคนะครับ ผมก็จะทำไปเรื่อยๆเลยนะครับ จนกว่าผมจะครบนะครับ ทุกคนก็ทำแบบนี้ไปซ้ำๆซ้ำๆไปเลยนะครับ ทุกคนก็ถ้าใครเบื่อก็ใช้คนอื่นมากดได้นะครับ ผมก็มีบางครั้งนะครับที่ผมใช้คนอื่นกดนะครับ โอ้ทุกคน ผมได้แต่แบบ ถ้าผมได้ใช้นี้ผมจะไม่นะนะ ผมจะไม่เปลี่ยนนะ ผมจะไม่เปลี่ยนให้มันกลับมาเป็นจิ๊กซอว์นะครับ ผมจะเก็บเอาไว้นะครับ เก็บเอาไว้เพิ่มดาวให้ตัวอื่นนะครับ ก็ เลยใช้เหมือนเดิมนะครับ ปรับปรับ เรียบร้อย ตอนนี้เหลืออีกกี่ตัวนะครับคนเดี๋ยวดูก่อน เหลืออีกสี่ตัวด้วยกันนะครับ โอเค หนึ่งตัว เห็นนะครับ สองตัว สามตัว สี่ตัว เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคนเราก็จะได้มาสเตอร์บอลกันมาแล้วนะครับ ถ้าทุกคนเนี่ยถามว่าไอชิ้นส่วนเจ้าตัวดิตโต้น่ะ ตัวนี้นะครับ มันหามาจากไหนนะครับ ทุกคนจะต้องหาจากดินแดนโปเกมอนนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน ผมได้มาสเตอร์บอลมาแล้วนะครับ แล้วกดรับไปเลยนะครับ คน ต่อไปเนี่ยเขาก็จะให้เราหา เราหามาอีกสองร้อยตัวนะครับ เราก็จะได้มาสเตอร์บอลมาอีกนะครับหนึ่งลูกด้วยกันนั่นเอง เดี๋ยวผมจะซื้อของอะไรก่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ทุกคนผมซื้อโปเกมอนไม่ได้อะ งั้นผมจะซื้อพวกนี้นะครับ มา ซื้อมาเลยนะครับ โอ้ย ตังค์ไม่พออีก เรียบร้อยนะครับทุกคน ผมว่าผมไม่ได้ไปจับแน่เลยทุกคน เพราะว่าไอ้มันอยู่ไกลนะครับ แล้ว ผมเนี่ยไม่มีเวลาจับเลยนะครับ งั้นเดี๋ยวผมจะเลือกตัวนี้ก่อนนะครับ แล้วผมก็จะแบบออกเลยนะครับ จะเลือกเป็นตัว นี่เลยนะครับ ตัวที่ผมชอบ ร้อย เลือกมาเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็เหลืออีกประมาณสิบห้าชิ้น ผมมีสิบห้าชิ้นส่วนนะครับ ผมเหลืออีก ไอ ยี่สิบห้าชิ้นส่วนนะครับ นะครับ ผมเหลืออีกยี่สิบห้าชิ้นส่วนนะครับ โอเคนะครับทุกคน สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอกราบลากันไปด้วยนะครับ งั้นผมขอลาไปละ บ๊ายบายทุกคน เดี๋ยวผมจะมาอัดใหม่ให้ทุกคนดูตอนเช้านะครับ บ๊ายบายทุกคน บาย จุ๊บๆ